สวัสดีค่ะ Good morning กลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับเลยาชาแนล ชะนีมีช่อง ช่องที่สาระแนยืนหนึ่ง คนฮักเป็นร้อย คนป้อยเป็นแสนเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ลางคนก็สิว่า โอ้ย เลยาไปไสมา ไถโทรศัพท์ถ่าเบิดมื้อ ก็สิว่า กราบขออภัยมิตรรักแฟนเพลงค่ะ มื้อนี้เวลาเปลี่ยนพี่น้อง เวลาช้าลงอีก 1 ชั่วโมง ข่อยก็เลยหมุนโหมดนาฬิกาชีวิตข่อยช้าไปนำนะ ข่อยก็ตื่น ซึ่งปกติก็ตื่นสวยอยู่แล้ว ก็สวยลงไปอีก 1 ชั่วโมงเนาะ เอากล้องหันหาแสงก่อนพี่น้อง มาเว้าเรื่องหยังวะติพี่น้อง ก็ฮู้กันอยู่แล้วเนาะ ช่วงนี้เพิ่นประกาศไว้ทุกข์ไว้หยังอิหยังก็ว่าไป การแสดงบ่ได้ให้ ก็คือว่าบ่ได้สั่งจัดกิจกรรมบันเทิง คือแบบว่าสิบอกว่าจั่งใดล่ะ บ่ได้เว้าออกมาเป็นแบบว่า ขอบเขตคือแค่ไหน จัดได้หรือไม่ได้ก็บอกจัดได้ แต่อยู่ในความเหมาะสมแล้วแต่ดุลยพินิจอิหยังก็ว่ากันไป แล้วแต่เพิ่นสิปั้นคำมาบอกดอกเนาะพี่น้องเนาะ ปรับยังไงก็ว่าไป แล้วแต่ผู้จัดนู่นนั่นนี่อิหยังก็ว่ากันไป บัดทีนี้ หมอลำสาวเบอร์ 1 จากปกติงานก็แทบสิบ่มีอยู่แล้วนะคะ กิจการวงก็มีหลายวง หนึ่งวง สองวง สามวง กับวงผัวอีก มาเจอเหตุการณ์แบบนี้ งานก็มีการยกเลิก หลายงานเติบอยู่เด้ นะคะ คิดเป็นห่วงหมอลำสาว ผู้เพิ่นรักเพิ่นแพงก็สิว่า โอ๊ย สิมาห่วงเขาหยัง เอาชีวิตมึงให้ม่มมันนะ ว่าซั่น ก็สิว่าดูแลครอบครัวเจ้าของให้ดีนั่น คำเว้าเขาเจ้าก็สิมีอยู่ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง แต่ข้อยก็ไม่ได้แคร์นะคะ เพราะว่าอีฉันทำงานปกติค่ะนะคะ อีฉันทำงานปกติค่ะ บัดทีนี้ งานปกติก็บ่ค่อยมีอยู่แล้ว ซาผู้อื่นนั่นบ่ ซาผู้อื่นเขาก็มีกิจการนู่นนั่นนี่เสริมเนาะพี่น้องเนาะ เพราะเขาเจ้าเรียนรู้มาจากโควิดละเด้ แม่นบ่ ก็ปรับแต่งกันไป การแสดงอาจจะมีการปรับ นู่นนั่นนี่ และก็มีธุรกิจสำรอง อย่างฟินแฮงจั่งซี้ เขาเจ้าก็ โอ้ ขายบ่หวาดบ่ไหว ล่าสุดได้ข่าวว่าเข้ายุโรปแล้ว แม่ยายนุชเอาเข้ามาขายอยู่เขยไทยนั่นนะ ข้อยก็บ่ได้ไปจองนำเพิ่นดอกพี่น้อง กิจการของขายเขาเจ้าก็ขายดี ผับบาร์เขาเจ้าก็เปิดปกติเนาะ นู่นนั่นนี่ กิจการเขาเจ้ามีหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ ถ้าว่ามาลัยทิปกะ 10 กว่ามื้อก็ได้ 700,000 ว่าซั่น บ่ได้แบ่งไผเด้ 700,000 นี่บ่ได้แบ่งไผเด้ ลงกระเป๋าเจ้าของก็ไว้ไปสร้างอาณาจักร ลงเสาขอกเสาเข็มอีหยังก็ว่าไป แม่นบ่พี่น้อง ซึ่งเพิ่นก็มีโครงการ ซึ่งจริงๆ แล้วเพิ่นก็มีเงินมีทองของเพิ่นอยู่หั่นแหละ แต่ส่วนนี้ได้มาก็สมตื่มกันไปแม่นบ่ แนวเงินเข้ากระเป๋าผู้เดียวเนาะ มาลัยก็ได้มาผู้เดียวเนาะ อยากเฮ็ดหยังก็ได้ อยากสร้างหยังก็ได้แล้วเนาะ บ่ได้หารสองนำไผเนาะ หั่นล่ะ ก็เลยเป็นห่วงเพี้ยนสาวไหวบ่ละแยง ไหวบ่ละหญิง ถ้าว่าขายของกะ โอ้ย ฟาดงวงฟาดง่า เป็นตาได้ขายอยู่ติ เฮ็ดจั่งใดน้อบาดนี้ ไสสิเลี้ยงพ่อปู่แม่ย่าอีก สารพัดสารเพ ครอบครัวผัว คณะของผัว วงเจ้าของ วงหนึ่ง วงสอง กิจกรรม อันกลุ่มปิดกะคนพันปลาย มันสิไหวบ่ ว่าซั่น เว้าสู่กันไปเนาะ อันพี่น้องเนาะ ขึ้นมาซื่อๆ นี่ล่ะ เพื่อพี่น้องคิดฮอดคิดถึงเลยา ก็สิว่าเลยาหายไปเบิดมื้อนู่นนั่นนี่ ตื่นแล้วจ้า ตื่นสวย มื้อนี้เวลาเปลี่ยนเนาะจ้ะเนาะ ใดๆ ก็ว่ากันไป ปรับเปลี่ยนตามเหตุการณ์ อันก็คือว่านั่นล่ะพี่น้อง ข้อยก็มาเว้าอีกแน่ อันไทยเนาะ ทางไทยน่ะ เพิ่นเว้าอีหยังเพิ่นเว้าบ่เคลียร์ดอก อันนายกรัฐมนตรีเอ้ยก็ได้ ให้ปรับตามความเหมาะสม จักเหมาะสมจั่งใดแล้ว เหมาะสมแต่ละคนบ่คือกันเนาะ อันข้อยบ่ย้านหยังดอก ข้อยบ่ย้านหยังดอก วันดีคืนดี โอเค บางเจ้าหน้าที่บางพื้นที่เพิ่นอาจสิเข้าใจอยู่ว่า มีการแสดงได้เหมาะสมนู่นนั่นนี่ แต่ว่าข้อยว่ามันจะสิมีอยู่เด้ ลางเทื่อในอนาคตนั่น ก็สิมีซุมหนึ่งมาอัน หากินหาอยากนำมันจัดไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้ ก็สิมีอยู่เด้ เชื่อข้อยบ่ หมู่เจ้าว่า ก็หวังว่าสิบ่เกิดแบบเหตุการณ์นั้นขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ หวังว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้น บางงานเพิ่นก็เลื่อน บางงานเพิ่นก็ยกเลิกก็ว่ากันไป หรือว่าบางงานก็จัดปกติ แต่จัดให้มีการปรับเปลี่ยนการโชว์ให้เข้ากับสถานการณ์ว่าซั่น แต่ก็ โอ้ย คือว่าหั่นล่ะ เขาซ้อมโชว์มาเป็น 2 เดือน 3 เดือน ก็จักสิปรับจั่งใดดอกพี่น้องเอ้ย เห็นใจเบิดคู่ฝ่าย ล่าสุดอันกระทรวงศึกษาธิการก็บอกว่างดงานรื่นเริงอันปีหนึ่งว่าซั่น ตายบัดนี้ ฮ้านเช่าเสื้อผ้าชุดนักร้อย เด็กน้อยนักเรียนกีฬาสี จักหน่อยก็วันอันสุนทรผอกสุนทรภู่ ลืมนักเรียนอยู่บ่ ฝากไปถึงผู้ใหญ่ทางกระทรวงศึกษาเด้อเนี่ย อันนี้ข้อยคันแข้วอยู่ ข้อยเว้าแล้วล่ะ ข้อยบ่ได้สนใจดอก ไผบ่ปลื้มข้อยก็ซ่างนะจ๊ะ ข้อยสิเว้าไปตามความคิดเห็นของข้อยนะคะ หัวใจสำคัญของการศึกษาคือนักเรียนและเยาวชนค่ะ จบ แยก <laughs> เลยาจะแม่นมึงเว้าเป็นตาซังว่าสิว่า เอ้า ข้อยก็เว้าอีหลีเนาะ ข้อยเว้าอีหลีเนาะ ข้อยบ่ได้สนใจหรอก ข้อยมาสิงึด นั่นล่ะ ปัญหาก็คือขอบเขตไม่ระบุชัดเจนว่า อันนี้ทำได้ อันนี้ทำไม่ได้ อันนี้ยังไงถึงเหมาะสมไม่เหมาะสม โอ้ ก็จะมันยากปวดประสาทนำ ทำมาหากินต่อไปพี่น้อง เว้าคลิปแวะๆ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขออนุญาตไปอาบน้ำแปรงฟันก่อนเด้อ ตื่นสวยจ้า โอ้ แสงมานี่ก็น่าใสอยู่เด้อเนาะ จ้า ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย